เซตเหรียญใหม่วัยเด็กกำลังที่จะเข้านั่นเองนะฮะเข้าวันไหนวันที่เก้านี้ครับเดี๋ยวแชงมันกำลังที่จะมาเป็นแชงขาวเนาะเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่าเอ้ยสองเซตเหรียญเนี้ยมันดีไม่ดีมาเข้าคู่อะไรยังไงได้บ้างผมบอกกันตรงเอ่อกันตามนี้ก่อนนะสองเหรียญนี้ นั่นเองนะอีกเหรียญหนึ่งแล้วแต่ครับจะเอาเป็นลูฟี่ก็ได้ในส่วนของลูฟี่วาโนะเนาะเพราะว่ามันมันจะได้ในส่วนของ skill ตรงนี้กับตรงนี้แต่กลุ่มหมวกฟางไม่มีดังนั้นเนี่ย trade มันอาจจะไม่ค่อยดีหรอกแต่ที่มันดีสำหรับเซตนี้คือดูดีๆชัดๆนะ เห็นไหมเอ่ยลดความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ ชิปหายแล้วไงตรงนี้คือชิปหายแล้วเนื่องจากว่าหลังๆอ่ะเดี๋ยวเกมมันจะเริ่มทำมาแล้วประเด็นต่อมาเลยก็คือว่าถ้าคุณจะเล่นอันนี้นะมันสามารถลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะดียังไงโอเคเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูแล้วกันนะโดยเราจะต้องใช้เหรียญนี้ทั้งหมดสามเหรียญใส่กับตัวละครอะไรสายโล่ครับแล้วสายโล่เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันให้ดูนะตรงนี้ก่อนนะเช่นสมมุติว่าเราไปในส่วนของไคโด แล้วทีนี้คุณลองนับกันดีๆนะ เมื่ออยู่ในเกตเอ่ออยู่ในธงของตัวเองมันจะลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดนะเมื่อกี้อีกยี่สิบเจ็ดแม่งเกือบแปดสิบมึงบ้าแล้วลด damage ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเช่นสมมุติคุณโดนต่อยหมื่นหนึ่งมันเหลือ สองพัน น่ะทันทีซึ่งส่วนนี้มันไม่เกี่ยวกับ def นะยิ่ง def เยอะก็ยิ่งถึกไปอีกได้ตรงนี้ก็ยิ่งถึกไปอีกยกเว้นบางตัวละครโจมตีไม่สนลดความเสียหายอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณซวยเช่นไม่สนลดความเสียหายต้องบอกด้วยเผื่องง skill หนึ่งของแชงเนี่ยไม่สนลดความเสียหายตรงเนี้ยอันเมื่อกี้มันจะไม่มีผลเลยชัดเจนยังดังนั้นผมบอกว่าไอ้เซตเนี้ยบอกก่อนคือมันทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นแต่ถ้าหากเจอ meta แบบอย่างเงี้ยโจมตีไม่สนลดความเสียหายอ่ะคุณก็ไม่เหลือเพราะว่ามันอะไรอ่ะเหรียญเหรียญมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ อ่าปัญหามันคือตรงนั้นนะครับเรียกว่าเป็นเหรียญที่ ปูทางมาใหม่ก็แล้วกันแต่ถามว่าเฮ้ยตอนเนี้ยอย่างเงี้ยทำดีไหมผมก็จะบอกว่ามัน อาจจะไม่ค่อยดีขนาดนั้นอ่ะถ้าถามผมนะเพราะว่าในส่วนของแชงเองน่ะเห็นนะก่อหัวไข่ อันเนี้ยฟิล์มเลส เอ่ออันนี้อยู่สุดยอดมารีฟอร์ดคือแม่งไม่มีอะไรเข้าคู่กับมันเลยอ่ะผมเลยมองแบบอย่างน้อยเออมีเหรียญเข้าคู่หน่อยก็ดีแต่ไม่มีเลยย่น skill ไม่มีอะไรก็มันไม่ค่อยดีก็เลยอยากบอกกันตรงนี้ว่าเออเหรียญเนี่ย ไม่ต้องเก็บเยอะมากก็ได้ถ้าถ้าเก็บก็คือสามอันขึ้นไปอ่ะขออันเนี้ยแต่เราทำกิจกรรมมันสิบเหรียญอยู่แล้วเนาะแต่ขอว่าเก็บสามอันขึ้นไปส่วนถ้าใครอยากจะทำขีดจำกัดตรงนี้เนี่ยลดความเสียหายสูงสุดสามสิบใช่ป่ะเดี๋ยวอนาคตมันก็มีสร้างความเสียหายเพิ่มสามสิบมีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เซตมันยังไม่มีนั่นเองนะครับก็เอามาบอกก่อนเป็นประมาณนี้แล้วกันว่าข้ามได้ข้ามถ้าถามผมนะข้ามไปก่อนคือเอาสิบเหรียญอะทำกิจพอส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเหรียญมันยังไม่มีแบบที่มันตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคุณลองดูดิวาโนะไวเด็กและโจสลัดโรเจอร์มันมีใครอ่ะก็มีแค่โอเด้งว่ะแต่โอเด้งมันก็ได้แค่เนี่ยได้โจสลัดโรเจอร์อย่างเดียวเลยเว้ยอย่างอื่นก็ไม่มีเห็นไหมพอเอาเป็นลูฟี่ก็ได้แค่วาโนะไม่มีโรเจอร์อีกมันมันขายๆกันเกินอ่ะเออมันเลยเหมาะอย่างเดียวคือทำเหรียญเดียวสามอันไปเลยแต่นะ patch นี้เล่นได้ไหมได้ patch นี้ได้แต่ patch หน้าค่อยว่ากันเนาะ